1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN ญาติยังทำใจไม่ได้เดินทางรับศพจากอุบัติเหตุรถทัวร์กรุงเทพนาทวีชนต้นไม้ข้างทางเสียชีวิต 14 ศพ หลายคนบอกขณะเกิดเหตุยังไม่รู้เรื่องเลย ลูกเสียไปแล้วยังนั่งรอที่ขนส่งแต่รถไม่มาสักทีอย่างพ่อน้องเฟิร์นหนึ่งในผู้เสียชีวิตบอกน้องเฟิร์นเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งกำลังเรียนอยู่ปีสุดท้ายและอยากเรียนจบเพื่อรับราชการครูโทรบอกพี่ชายให้ออกมารับที่ท่ารถบขส.พัทลุงแต่เมื่อพ่อและพี่ชายมารอรับกลับไม่เห็นรถทัวร์มาถึงสักทีโทรหลายสิบสายก็ไม่มีใครรับโทรศัพท์ก่อนจะรู้น้องคือผู้โชคร้ายส่วนอีกคนชาวเน็ตแห่แชร์อนาคตน้องกำลังสดใสน้องดอกเข็มดาวติ๊กต็อกมือตัดต่ออนาคตไกลที่เสียชีวิตพร้อมแม่ญาติบอกว่าหลานทำหนังสั้นเกี่ยวกับปัญหาในบ้านเกิดส่งพอร์ตให้มหาวิทยาลัยศิลปากรทำให้มหาวิทยาลัยเรียกสัมภาษณ์จึงเข้ากรุงเทพพร้อมแม่เพื่อสอบสัมภาษณ์หลานสาวเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีเรียนอยู่ม.6 ของโรงเรียนสตรีในจังหวัดพัทลุงอนาคตของหลานกำลังสดใส หมอกฤตไทยเจ้าของเพจสู้ดิวะเสียชีวิตแล้วหลังป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้ายพ่อเขียนข้อความสั้นๆถึงลูกชายเดินทางปลอดภัยครับลูกชายชาวเน็ตแสดงความเสียใจและขอให้หมอไปสู่สุคติโดยระยะเวลาที่หมอกฤตไทยสู้กับมะเร็งเป็นเวลาราวกว่า1ปีเต็มพอดีจนแฮชแท็กหมอกฤตไทยติดเทรนด์หลังจากนั้นเพจสู้ดิวะได้โพสต์ภาพหมอกฤตไทยเป็นภาพเดียวกับภาพแรกที่เคยโพสต์ในตอนเปิดเพจแรกๆพร้อมเขียนข้อความบทสุดท้ายเรื่องราวการต่อสู้ของหมอจนถึงวันที่คุณหมอจากไปตอนนี้เพจสู้ดิวะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วในฐานะเพื่อนคุณหมอไทยที่ร่วมดูแลเพจนี้มาตลอดบอกพวกเราอยากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้จนถึงวันนี้หลังจากนี้ไม่มีโพสต์ถัดไปของคุณหมออีกแล้วแต่หวังว่าแนวคิดแรงบันดาลใจที่คุณหมอสร้างไว้จะถูกพูดถึงส่งต่อเป็นพลังให้กับคนในสังคมต่อไป พันตำรวจโทคริสลูกน้องคนสนิทบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานเข้ามอบตัวสน.เตาปูนหลังถูกออกหมายจับคดีเว็บพนันขณะเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพิ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินเว็บพนันที่เชื่อมโยงมินนี่สอบปากคำไปกว่า2ชั่วโมงพันตำรวจโทคริสให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาส่วนบิ๊กโจ๊กเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อ 26 กันยายนบอกว่าพันตำรวจโทคริสเป็นลูกน้องคนสนิทอยู่กันมานานนับ10 ปีเสมือนเลขาพอต้นเดือนจะให้เงินไปชำระค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นการรักษาแม่ส่วนเรื่องการพบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาเว็บพนันโยงไปถึงพันตำรวจโทคริสต้องให้เจ้าตัวชี้แจงเองแต่เส้นทางการเงินนั้นไม่โยงมาที่ตนเองแน่นอน เห็นด้วยทั้งอำเภอนายอำเภอภูกระดึงยืนยันคนในพื้นที่ 99% หนุนสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงเพราะลูกหาบส่วนใหญ่อายุเยอะแล้วเริ่มทำอาชีพลูกหาบไม่ไหวที่สำคัญนักท่องเที่ยวน้อยลงทุกปีเชื่อกระเช้าไฟฟ้านี่แหละจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทำเงินสะพัดอีกครั้งในอำเภอภูกระดึงไม่น้อยกว่า 70,000 ล้านบาทต่อปีส่วนข้อกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เชื่อว่าคนภูกระดึงรักและหวงแหนเหมือนกันอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนการทำ EIA ขอให้สอดคล้องกับสภาพสิ่งแวดล้อมของอุทยานในปัจจุบันด้วย เอาอีกแล้วนักท่องเที่ยวจีนใส่เครื่องแบบตำรวจไทยถ่ายคลิปโพสต์อวดโซเชียลถามมีใครเคยแต่งแบบนี้บ้างไหมกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาหลังเพจลุยจีนโพสต์คลิปที่ถูกแชร์ว่อนในโซเชียลของจีนเป็นภาพนักท่องเที่ยวจีนคนหนึ่งเอาเครื่องแบบตำรวจไทยท่อนบนมาใส่โดยบนเสื้อมีทั้งชื่อมีดาวยศประดับบ่าครบเต็มจำนวนแล้วพูดต่อหน้ากล้องว่ามีใครมาเที่ยวไทยแล้วเคยใส่ชุดแบบตนไหมเดี๋ยวตนจะใส่ชุดนี้แล้วไปทำธุรกิจในเมืองไทยหน่อยดีกว่าคนได้เห็นเป็นตำรวจใส่นาฬิการิชาร์ดมิลได้เหมือนกันนักท่องเที่ยวคนนี้ยังมีชายผมเกรียนคอยดูแลเปิดปิดประตูให้และเมื่อขึ้นนั่งบนรถก็ยังอวดหมวก Royal Thai Police อีกด้วยแน่นอนคลิปนี้กลายเป็นกระแสเดือดในโซเชียลถามต่อทันทีว่านักท่องเที่ยวจีนคนนี้เอาเครื่องแบบตำรวจเต็มยศแบบนี้มาจากไหนและสิ่งที่ทำในคลิปนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ล่าสุดตำรวจแจ้งแล้วนักท่องเที่ยวจีนคนนี้แค่อยากสวมชุดตำรวจบอกว่าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกยืนยันนักท่องเที่ยวไม่มีรถออกจากสนามยิงปืนก็เลยช่วยเหลือให้ขึ้นรถแต่ไม่มีการรับเงินแต่อย่างใด ชาวเน็ตเสียงแตกเหมาะสมไหมวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชโพสต์ข้อความและรูปภาพกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการยิงปืนให้กับลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนหลักในการยิงปืนและการเก็บรักษาอาวุธพอโพสต์นี้มีคนแชร์ก็คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเรื่องนี้เหมาะสมไหมถ้าสอนวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันตรายกับการปฐมพยาบาลดูแลตนเองและผู้อื่นจากการโดนอาวุธน่าจะเหมาะสมกว่าหรือเปล่าและหากเด็กนำไปใช้ในวิธีที่ผิดๆจะเกิดความเสียหายหนักแน่ๆแต่อีกด้านมองว่าในเมื่อห้ามไม่ได้ก็สอนให้รู้จักวิธีใช้รู้จักกฎหมายและความปลอดภัยกันไปเลยดีกว่าไปขโมยของผู้ใหญ่ในบ้านหรือไปหาอาวุธเถื่อนแล้วนำไปทำร้ายคนอื่น เรื่องว้าวุ่นของแม่บ้านเมื่อซักรองเท้าตากแดดกำเนิดไซส์ใหม่พร้อมเพรียวโพสต์ถามต้องทำยังไงน้องถึงจะอวบอ้วนเหมือนเดิมกลายเป็นปัญหาของแม่บ้านเมื่อผู้ใช้ Facebook โพสต์ปัญหาหนักอกลงในกลุ่มงานบ้านที่รักโดยเป็นภาพรองเท้าคู่เรียวยาวทรง slender เป็นพิเศษพร้อมข้อความว่าขอคำแนะนำจากพี่ๆในกลุ่มหน่อยค่ะพอดีซักรองเท้าตากแดดไว้แล้วมันเป็นแบบภาพที่เห็นเราจะทำยังไงได้บ้างคะที่จะทำให้รองเท้าคู่นี้คืนชีพคืนทรงเหมือนเดิมสมาชิกในกลุ่มพากันขำโดยส่วนใหญ่บอกว่าทำใจค่ะน้องจะหุ่นนี้ตลอดไป หรือซื้อใหม่อย่างเดียว บางยังติดตลกถามว่าน้องไดเอทมาหรอ ใช้แอปแต่งดึงรูปใช่ไหม ขณะแม่บ้านอีกคนเล่าประสบการณ์เดียวกันเคยนำของสามีไปซักตากสามีกลับมาตกใจรองเท้าหุ่นดีกว่าภรรยาซะอีก แต่ก็มีบางคนแนะนำวิธีเหมือนกันเอาไปตากอีกรอบแล้วดัดทรงหรือขยำกระดาษเป็นก้อน ยัดใส่รองเท้า หรือใช้ไดร์ในระดับความร้อนระดับกลางค่อยๆเป่าให้รองเท้าอวบอ้วนเหมือนเดิม